ชีวิตของเราเกิดมาไม่ใช่อยู่คนเดียวในโลกนะครับเรามีที่มาที่ไปมีเหตุมีปัจจัย เริ่มตั้งแต่เรามีปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายของเรานั้นก็เป็นเสมือนกับเทพเจ้าที่เราเคารพกราบไหว้บูชาเป็นมหามงคลกับเรา นะครับ ปู่ย่าตายายของเราท่านสืบสานท่านรักษาวงตระกูลมา มาถึงรุ่นเราเราก็ต่อยอดวงตระกูลรักษาดีเดิมเติมดีใหม่ไว้ให้กับวงตระกูลของเรา เราไม่ทำให้วงตระกูลของเราเสียศักดิ์ศรี เราไม่ทำให้ผีปู่ย่าตายายท่านเสียหน้า เราไม่ทำให้บิดรมารดาท่านเสียใจ เราไม่ทำให้ญาติผู้ใหญ่หรือใครๆเสียความรู้สึก คิดนึกกันไว้อย่างนี้ นี่แหละ เป็นความกตัญญูกตเวทีที่ดีเลิศนะครับและทำให้ได้ ต่อมาเรามีคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่ของเรา พ่อแม่ของเราก็เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ ท่านพยายามสร้างหลักฐาน ท่านสารหลักแหล่ง พ่อแม่แต่งหลักธรรมนำเอามาค้ำหลักชีวิตพวกเรา ให้พวกเราอยู่ดีมีสุขทุกประการ กระผมกราบเรียนมาเสมอๆนะครับพ่อแม่ของเรานั้นเป็นพระโดยไม่ต้องบรรพชาพระในบ้าน เป็นเทวดาโดยที่ท่านยังไม่ต้องขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ พ่อแม่ของเราเป็นพระอรหันต์โดยท่านยังไม่ต้องบรรลุธรรมสูงสุด พ่อแม่ของเราให้กำเนิดบุตรและธิดา ให้การเลี้ยงดูการศึกษาอยู่ดีมีสุขทุกประการ พระคุณนี้จึงล้นฟ้ามหาสมุทรนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าลูกคนใดสามารถตอบแทนพระคุณของท่านได้ ลูกคนนั้นก็จะได้รับมงคลมหามงคลสิริมงคลแล้วก็ชัยมงคลอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ที่สุดนะครับ เราผู้เป็นลูก เนี่ยก็มาถึงลูกแล้วครับปู่ย่าตายายพ่อแม่มาถึงลูกนะครับ ลูกก็คือพวกเราเป็นความหวังของพ่อแม่ พ่อแม่มีความหวังนะครับหลายท่านบางท่านอาจจะบอกว่าไม่ไม่ได้หวังกับลูกแต่ลึกๆพ่อแม่หวังครับ อย่างน้อยที่สุดก็คือหวังให้ลูกของท่านเป็นคนดี แม้ลูกไม่ได้เป็นภูเขาที่สูงใหญ่ ก็หวังว่าให้ลูกเป็นเนินดินก็ได้เพื่อเด็กเล่น แม้ลูกไม่ได้เป็นพระจันทร์คืนวันเพ็ญ ลูกเป็นหิ่งห้อยให้คนเห็นก็คือกัน แม้ลูกไม่ได้เป็นไก่ เค เอฟ ซี ที่ขึ้นห้าง ลูกเป็นเพียงไก่ย่างข้างถนนก็สุขสันต์ ลูกของพ่อลูกของแม่จะเป็นทอมเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นดี้ไม่สำคัญ แต่ขอให้ลูกพ่อแม่นั้นเป็นคนดีมีศีลห้าก็แล้วกันเท่านั้นพอ สุดยอด นี่คือความหวังของพ่อแม่ทุกคนนะครับ จากนั้นเรามีญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องก็เป็นร่มเงาของเรานะครับ ดังกวีที่ว่าร่มไม้เย็นพักผ่อนหายร้อนอาจ ร่มเงาญาติเย็นสบายหายเงียบเหงา นี่ความสำคัญของญาตินะครับ เพราะฉะนั้น จงรักษาความเป็นญาติไว้ ดังโบราณท่านกล่าวว่า ถึงไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อแต่ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา คนที่ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันเลยแต่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็เป็นญาติกัน ตรงกันข้าม เป็นญาติเป็นเชื้อแต่ถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่าไม่เกิดประโยชน์ เป็นญาติกันเป็นพี่เป็นน้องกันแต่ทำตัวเป็นเหมือนพยาธิ ที่อยู่ในท้อง ไม่เกิดประโยชน์ ดูดกินอาหารของเราไม่ช่วยเหลือเรา ไม่เกิดประโยชน์โดยประการทั้งปวงนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเราจึงเป็นญาติเป็นญาติที่เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะครับ จากนั้นก็เป็นเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านนี่ก็จะเป็นเสมือนกับรั้วบ้านนะครับ ป้องกันโจรผู้ร้ายได้เป็นหูเป็นตาให้กันและกันได้ความสำคัญของเพื่อนบ้านต้องสร้างสามัคคีกันไว้ นะครับ จากเพื่อนบ้านก็มีอาชีพใช่ไหมครับ อาชีพนี่เป็นรากฐานของครอบครัว มีอาชีพก็สามารถเลี้ยงตัวและก็ครอบครัวให้มีกินมีใช้ได้ ดังที่ท่านกล่าวว่ารากฐานของบ้านคือเสาและอิฐ รากฐานของชีวิตอาชีพครับ รักษาอาชีพ แล้วก็เพิ่มวิชา เรียกกันว่ามีอาชีพแล้วก็มีวิชารักษาอาชีพ คือรักษาอาชีพด้วยสุดท้ายคือศีลธรรมเนี่ยนะครับ สุดท้ายจบลงที่ศีลธรรม ศีลธรรมนั้นเป็นเข็มทิศนะครับ ชี้ให้ชีวิตของเราเดินไปตรงทางไม่หลงทางไม่ผิดทาง ดังที่ท่านกล่าวว่า กายถ้ามีศีลเราก็จะสุขล้ำใจถ้ามีธรรมเราจะสุขเลิศ ครอบครัวใดมีทั้งศีลมีทั้งธรรมก็จะกลายเป็นครอบครัวล้ำเลิศ ด้วยประการฉนี้ ก็ขอให้พวกเราช่วยกันรักษาดีเดิมเติมดีใหม่เพื่อชีวิตของเราจะได้สดใสตลอดไปนะครับ